แต่สิ่งที่อาจารย์จะเตือนกับทุกคนนะเตือนทุกคน จำไว้นะ ทุกการกระทำมีผลของมันเสมอ ใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของการกระทำนั้น อาจารย์ไม่มีปัญหาใครอยากจะใส่ร้ายป้ายสีอยากจะพยายามเบียดเบียนอะไรก็ตามพยายามจะใส่จริงไม่จริงจะขุดอดีตมาเฉยมาก อืม เฉยมากไม่รู้สึกอะไรเลยใครจะใส่ร้ายใครจะเอาเรื่องเก่ามาขุดใครจะเอาเรื่องจริงมาพูดใครจะเอาเรื่องไม่ดีมาพูดเฉยมาก ทำไปเลยไม่รู้สึกอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นเหตุเป็นภัยว่าจะเสียลาภสักการะจะเสียคนลูกศิษย์ลูกหา ไม่จะรู้สึกตื่นเต้นตื่นกลัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่รู้สึกเลยเพราะอะไรรู้อยู่แล้วว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้น ไม่รู้สึกอิจฉาละอาใจดีซะอีกเป็นการกรองคน ว่าใครควรอยู่ใครควรไปเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ใครที่โดนไปฟังคำใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วจะเชื่อตามนั้น แล้วเลิกศรัทธาเลิกเชื่อเลิกนับถือกันเชิญเลย ไม่ได้ว่าอะไรเลย ไม่ได้มีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวเชิญเลยทำไปเลย เออคัดกรองคนดีมากเลยมันเป็นการกรองคน ทำไมมันจะไม่ดีล่ะใครอยู่ใครไปมันชัดเจนอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะ ชี้แจงเรื่องทองอีกสักครั้งหนึ่ง ทองคำเนี่ยมันตีตายี่ห้ออะไรนะ กูฝากเตือนนะอีสองตัวอีอีตัวผู้หญิงสองคนเนี่ยนะ กูฝากเตือนมึงนะ ร้านทองเนี่ยเขารู้เรื่องที่มึงเนี่ยไปโจมตีร้านเขาแล้ว เตรียมตัวดีๆนะถ้าเขาจะฟ้องร้องมึงขึ้นมามึงอย่าดิ้นนะ ไปหาว่าทองเขาไม่มีคุณภาพ ไปหาทองไปไปหาว่าทองเขาเนี่ยคุณภาพต่ำกว่าหัวเส้งเฮง มึงไปเตรียมตัวเองดีๆนะกูไม่รู้ว่าเขาจะฟ้องหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับกูเพราะมันเป็นเรื่องของเขาเพราะมึงไปด้อยค่าทองเขา ทองยี่ห้ออะไรนะ มันตาปั๊มมันตามันปั๊มทองยี่ห้ออะไรอ่ะอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้เซฟภาพไว้เลยอ่ะ แอดมินช่วยดูให้อาจารย์หน่อยทองอ่ะ ทองมันตีตาภาษาอังกฤษอ่ะในทองคำแท่งอ่ะตีตายี่ห้ออะไรอ่ะ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทองคำทั้งหมดหกสิบหกบาท ที่เราซื้อในนามกลุ่มคนตื่นธรรมนะ ขอขอพูดเรื่องเรื่องทองหน่อยไม่ใช่ทองอ่ะซื้อที่ปอเฮงแต่ปอเฮงเนี่ยเขาก็ไปรับทองคำแท่งเนี่ยมาจากร้านทองอีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นร้านส่ง เป็นร้านส่งตาตาตาทองตราทองตาที่เขาปั๊มทองอ่ะตาอะไร
ให้ราคาสูงแล้วเนี่ย หลงอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ได้เซฟไว้ เอออะไรวะจำไม่ได้มันอยู่อีกเครื่องหนึ่งอ่ะ คนที่ติดต่อซื้อทองให้อาจารย์อ่ะชื่ออะไรวะ มันอยู่ในอีกไลน์หนึ่งอ่ะส่งเข้ามาในกลุ่มแอดมินได้ไหม ชื่ออะไรวะที่ไปติดต่อซื้อทองให้อาจารย์อ่ะ คือเออ เจ เอช แอล เจ เอช แอล เนี่ยมันเป็นทองคำแท่งที่สังกัดกับสมาคมค้าทองแห่งประเทศไทย ไม่ต่างจากฮั่วเซ่งเฮง ฮั่วเซ่งเฮงก็อยู่ภายใต้สมาคมค้าทองแห่งประเทศไทย แล้วราคาทอง จำไว้นะ คนโง่พยายามฉลาดขึ้นนิดนึงกู อดีตผู้จัดการร้านทองระดับประเทศ กูไม่ปัญญาอ่อนแบบมึงมึงนะมันโง่ มึงฟังนะทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันมาจากแหล่งทองคำมาตรฐานเดียวกันหมด เพราะมันขึ้นตรงกับสมาคมค้าทองแห่งประเทศไทย จำนะมึงจะได้เลิกโง่สักทีเปอร์เซ็นต์ทองมันเท่ากันเพราะมันคือทองคำแท่ง ไม่ใช่ทองหุ้ม ไม่ใช่ทองเก้าสิบ ไม่ใช่ทองเจ็ดสิบมันคือทอง เก้าสิบหกจุดห้า ดังนั้นมาตรฐานของทอง เก้าสิบหกจุดห้า มันมาตรฐานเดียวกันทั้งประเทศ เพราะมันอยู่ภายใต้สมาคมค้าทองคำแห่งประเทศไทย มันจะเอาอะไรมาไม่ใช่เปอร์เซ็นต์เดียวกันมันออกจากแหล่งเดียวกันที่เดียวกันสังกัดสมาคมเดียวกัน ร้านค้าปลีกทั่วประเทศเขาจะไปหยิบทองจากร้านค้าส่งที่เยาวราช มึงไปดูได้เลยร้านทองทุกร้านทองทั่วประเทศยกเว้นออโรล่า ไปหยิบทองจากร้านส่งที่เยาวราชทั้งสิ้น ร้าน ทองร้านส่งเยาวราชมีหลายชื่อเจกฮุย อะไรอ่ะ นิ่มนิ่มซี่เสง กูก็ลืมไปแล้วมันเยอะมาก หลายล้านมากมีบานไปหมดแต่ละคนจะตีทองของตัวเองมีทั้งทองคำแท่งมีทั้งทองคำรูปพรรณ มันมาจากแหล่งเดียวกันหมด แต่มันอยู่ที่ร้านไหนจะไปซื้อจากร้านส่ง ดังนั้นทุกร้านจะไปหยิบจากร้านส่ง ออโรล่าเนี่ยเขาไม่ได้ไปเอาจากร้านส่งอาจจะมีบ้างบางส่วนแต่ออโรล่าเนี่ยเขาทำทองของเขาเอง เขามีโรงงานผลิตทอง มันแตกต่างจากที่อื่นมึงไปดูได้เลยเยาวราชกรุงเทพเนี่ยร้านที่ดังๆระดับประเทศเนี่ย ซึ่งกูเคยทำอยู่เยาวราชกรุงเทพ กูเป็นผู้จัดการสามร้อยกว่าสาขาทั่วประเทศผู้จัดการฝ่ายการตลาดทำไมกูจะไม่รู้เรื่องนี้มึงน่ะมันโง่ แล้วกูก็อธิบายแล้วว่าทำไมกูถึงไม่ซื้อฮั่วเซี่ยงเหงเฮ้ยฮั่วเซี่ยงเหงก่อนหน้านี้กูประกาศจริงว่ากูจะซื้อฮั่วเซี่ยงเหงแล้วกูก็คิดจริงๆว่ากูจะซื้อฮั่วเซี่ยงเหง แต่ปัญหามันคือกูไม่สามารถเดินทางไปซื้อได้ด้วยตนเองแล้วมันต้องพาพ่อไปด้วยกูกับพ่อก็เวลาไม่ตรงกัน แล้วมันจะซื้อยังไงล่ะปัญหามันเกิด แล้วกูพยายามโทรติดต่อหลายอย่างหลายประการ แต่มันต้องซื้อผ่านแอปเมื่อซื้อผ่านแอปแล้วต้องเอาแอปกับหน้าไปสแกนคนเดียวคนซื้อกัน มันวุ่นวายไปหมดแต่มันเป็นระบบของเขาเราไปว่าเขาไม่ได้เขาทำถูกต้องของเขาแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับฮั่วเซ่งเฮงมันเป็นที่ปัญหาที่กูเองที่กูไม่ว่าง งานกูเยอะ กูเลยตัดสินใจซื้อที่ร้านปอเฮงซึ่งอยู่ข้างบ้านเป็นร้านที่เป็นร้านทองที่มีชื่อเสียงที่สุดในหนองจอกใหญ่ที่สุดในหนองจอกคนซื้อที่สุดในหนองจอกเยอะที่สุด แล้วทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เขาก็ไปรับมาจากเยาวราช เรื่องง่ายๆแค่นี้มึงยังโง่เอาไปเป็นประเด็นได้ ว่ากูไม่ได้ซื้อร้านฮั่วเซ่งเฮงตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ได้ยังไงแค่กูเปลี่ยนร้านจะบอกว่าตบัดสัตว์ได้ยังไง โอ้โหคนนี่สุดยอดจริงๆด่าได้โง่ด่าได้เลอะเทอะเหลือเกิน กูมีสิทธิ์จะซื้อทองร้านไหนก็ได้แม้กูจะพูดว่ากูจะซื้อร้านนี้แต่ถ้าร้านนี้มันไม่เป็นไปตามเงื่อนไขกูกูเปลี่ยนร้านก็ได้ทำไมจะไม่ได้ล่ะ วันนี้กูตั้งใจจะไปแฟชั่นแต่รถติดเกินไปกูเลยเบี่ยงรถหัวกลับไปเดอะมอลล์บางกะปิทำไมกูทำไม่ได้ล่ะ ใช่หรือเปล่า มันแล้วแต่กูจะซื้อที่ไหนก็ได้ แล้วจำไว้ราคาทอง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นราคาทองณวันนั้นมันจะมีส่วนต่างได้ยังไงมันคือราคาทองคำแท่ง มันไม่ใช่ราคาทองรูปพรรณ รูปพรรณเนี่ยมันตีตามน้ำหนักทองพื้นฐานว่าน้ำหนักทองกี่กรัม อย่างเช่นน้ำหนักหนึ่งบาทเนี่ย สิบห้าจุดหก สิบห้าจุดหนึ่งหก เนี่ย นี่คือน้ำหนักทองหนึ่งกิโลหนึ่งบาท สิบห้าจุดหนึ่งหก มึงรู้หรือเปล่าแล้วเขาจะคิดราคาเนื้อทอง ที่ราคาหนึ่งบาทบวกค่ากำเนิด อีค่ากำเนิดเนี่ยแล้วแต่ร้านเลยว่าร้านจะคิดค่ากำเนิดตามความพอใจของร้าน แต่มันจะมีสมาคมค้าทองคำควบคุมอยู่ ไม่แพงเกินไปค่ากำเนิดก็คือค่าแรง ค่าแรงในการทำทองความละเอียดของทองแต่ละลายไม่เหมือนกัน แต่ทองคำแท่งเนี่ยถ้าเป็นทองคำที่ไม่ได้ตีสวยงามเป็นเหมือนที่กลัวไปถวายเนี่ยเรียกว่าไม่ได้สวยงาม มันจะไม่ต้องเสียค่าบล็อกตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไปมันหลอมเทใส่เบ้าแล้วเอามาขายเลย อันเนี้ยเรียกว่าทองไม่มีค่ากำเนิดไม่มีค่าบล็อกตั้งแต่ห้าบาทขึ้นไป เสียแต่ค่าเนื้อทองไม่มีค่ากำเนิดไม่มีค่าบล็อก แต่ที่มึงเห็นทองบล็อกสวยๆตีตาโลโก้ของแต่ละคนแต่ละคน เป็นเหลี่ยมสวยงาม อันเนี้ยเสียค่าบล็อกแล้วแต่สองร้อยห้าสิบ ห้าร้อย พันแล้วแต่บล็อกแล้วแต่น้ำหนักทอง แต่ทองที่กูซื้อมันไม่มีค่ากำเนิดไม่มีค่าบล็อกเพราะมันเป็นทองเกลี้ยงๆไม่มีอะไรตีตาธรรมดาเลยจากต้นขั้ว ก้อนทองมันจะไม่สวย เนี่ย เรียกว่าทองแท่งแล้วทองแท่งมันไม่มีส่วนต่าง ราคาทองณวันไหนคือวันนั้น มึงจะมาให้เขาทำส่วนต่างได้ไงส่วนต่างมึงจำไว้ร้านทองมีกำไร จากค่ากำเนิดจากค่าบล็อกไม่มีกำไรจากค่านี้มันจะเอามาจ่ายกูยังไงหลายคนเอากูไปโจมตีว่ากูได้ค่าส่วนต่างจากร้านปอเฮงสามแสน เพราะไปซื้อทองคำแท่งร้านเขามึงมันโง่ ไม่ได้รู้อะไรเลย ใครจะเอาเงินสามแสนไม่กูเพื่อขายทองคำแท่งโดยตัวเองไม่ได้ค่าส่วนต่างโดยตัวเองไม่ได้กำไรใครจะเอามาให้ ทองคำแท่งมันขายไม่ได้กำไร มันได้แค่หมุนทองในร้านในการเอาทองเก่าที่เขาเนี่ยรับซื้อทองคำรูปพรรณมา แล้วทองคำรูปพรรณมันขายต่อไม่ได้เขาก็เอาทองคำรูปพรรณไปเข้าเบ้าหลอมเวลาเขาหลอมเขาก็หลอมออกมาเป็นทองคำแท่งแล้วเอาทองคำเอาเอาทองคำแท่งมาขายเพื่อเอาเนื้อทองขับคืนมา เขาเรียกว่าการขายทองเก่าก็มึงมันโง่ไม่ได้รู้เรื่องการขายทอง มันมีเรื่องทองเก่าตั้งเยอะตั้งแยะมึงไม่ได้เข้าใจเลยว่าเขาเอาไปหลอมหลอมมามันมีการซื้อทองเก่า ทองที่เขาทำเอามาขายเป็นทองคำแท่งแบบไม่สวยงามได้เนี่ยเพราะเขาไปเอาทองเก่าไปสั่งทองเก่ามามันมีรูปแบบ หรือไปสั่งแบบใหม่แต่มีค่าบล็อกเขาจะไปเอาส่วนต่างมาจากไหนเพราะเขายึดราคาทองณวันนั้น ถ้าร้านทองมันขายต่ำกว่าราคามันก็ขาดทุนสิก็ราคาทองมันบอกอยู่นะว่ากี่บาทณวันที่เท่าไหร่ มึงนี่มันโง่จริงๆนะอีพวกทั้งพวกมึงทั้งหลายเนี่ย โง่แต่อยากจะใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นเขา เวลามึงจะใส่ร้ายคนอื่นเนี่ยมึงช่วยกรุณามีข้อมูลนิดนึง โง่แต่อวดฉลาดจริงๆใส่ร้ายอะไรไม่ได้มีเรื่องจริงอยู่เลยแม้แต่อย่างเดียว นี่กูอธิบายเรื่องทองแล้วนะ ถ้ามึงจะโง่เชื่อมันก็แล้วแต่มึงไม่เกี่ยวกับกู อีกคนที่พูดอยากจะโง่ต่อไปก็โง่ต่อไปนะ เออ อีกคนที่พูดว่าโง่แล้วอีกคนที่เชื่อโง่กว่า กูไม่รู้กินอะไรเป็นอาหารกันไอ้พวกเนี้ยนะ คุณหมวยอยากให้อาจารย์ คุณหมวยมีลูกพิการอยากมีเงินทองที่มาเลี้ยงลูกพิการคุณหมวยขอให้อาจารย์ช่วยหน่อยจ้ะคุณหมวยทำงานนะจ๊ะ คุณหมวยทำงานจ้ะอาจารย์ไม่สามารถช่วยทุกคนในโลกนี้ได้นะ คุณหมวยต้องช่วยตัวเองอาจารย์ก็ช่วยตัวเองทุกคนก็ต้องช่วยตัวเองคุณหมวยก็ต้องช่วยตัวเอง คุณหมวยต้องทำงานทำการไม่ใช่วิ่งหอเงินชาวบ้าน ในเมื่อคุณหมวยอยากมีลูกคุณหมวยก็ต้องดูแลรับผิดชอบลูกของตัวเองให้ได้ ถ้าคุณหมวยขอเงินชาวบ้านแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วเมื่อไหร่คุณหมวย จะเลิกขอชาวบ้านได้แล้วเมื่อไหร่คุณหมวยจะตั้งหลักตั้งฐานได้คุณหมวยต้องดูแลตัวเองให้ได้ ทุกคนล้วนแล้วแต่มีภาระทุกคนล้วนแล้วแต่มีกิจหน้าที่การงานของตน ทุกคนล้วนแล้วแต่ทำงานหาเหงื่อตากเหงื่อตากน้ำมา ถ้าคุณหมวยจะมาขอเงินชาวบ้านง่ายๆแบบนี้แล้วตัวเองไม่ต้องทอนทำอะไรอ้างแต่ว่าลูกป่วยอ้างแต่ว่าลูกพิการ คนอื่นไม่มีภาระเหรอเขาก็มีภาระ อืม หลังๆมาเนี่ยกูเห็นหนักข้อขึ้นทุกวันนะกับกูเนี่ย เริ่มมีคนมาขอเงินกูเยอะขึ้นนะ เมื่อวานก็แม่ชี จะมาขอเงินกูพยายามมาก กูให้ไป สองพันห้าร้อย ไม่พอ จะเอา เจ็ดพัน แล้วตามจะเอาให้ได้ กูไม่ให้ ขอโทรศัพท์กูเครื่องหนึ่งกูก็ให้เพราะกูมีโทรศัพท์เหลืออยู่ไม่ได้ใช้กูก็ให้ไป เขาบอกเขาไม่มีแต่ตอนเดินมาขอเงินกูอีกรอบหนึ่งถือ iPad มาเครื่องหนึ่ง หรือแท็บเล็ตอะไรสักอย่างเนี่ยกูงงมาก แท็บเล็ตใหม่เอี่ยมเลยถือมา เอาโทรศัพท์ กูไปทำอะไรอ่ะถ้างั้นน่ะ แต่หลังใครมาขออะไรอย่างนี้กูไม่ให้แล้วนะกูบอกเลยจะมาหาว่ากูใจจืดใจดำไม่ได้นะถ้ากูให้ทุกคนกูตายก่อน ภาระหนี้สินกูก็มีภาระค่าใช้จ่ายกูก็ตั้งมากมายกูต้องช่วยเหลือคนอื่นนี่ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมกูต้องมาช่วยกับอีกแค่คนคนเดียว ไม่เข้าใจนี่แหละคือเหตุผลที่กูไม่ให้ใครเข้าบ้าน ทุกวันนี้ใครนึกจะมาก็มาพระก็มาชีก็มาแล้วมาแต่ละคนไม่พ้นเรื่องเงิน มีน้อยรูปที่มาแล้วดีจริงๆแต่หลายรูปก็มาหลายคนก็มาหวังผลประโยชน์ มาขอตังค์ เพราะคิดว่าคนอย่างกูให้แน่นอนซึ่งกูก็ให้จริงๆแต่ตาหลังกูจะใจจืดใจดำกูจะเดินหนีกูจะไม่ลงไปเจอพ่อกูเจอแม่กูเจอกูจะสั่งเขาไว้กูจะไม่ให้ใครเจอถ้ามาไม่พบมาไม่ไม่ขอก่อนไม่นัดก่อนกูไม่ลงไปเจอจริงๆไม่เจอ จะมาหาว่ากูใจจืดใจดำไม่ได้เพราะกูไม่รู้ว่าใครมาขอตังค์มาขออะไร แล้วกูน่ะเป็นคนไม่ค่อยปฏิเสธใคร เพราะกูเป็นคนที่สงสารคนใครขออะไรกูก็ให้หมด ถ้าหลังกูกูไม่ให้แล้วกูจะยืนหยัดตามนั้นกูเอาเงินไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า มีประโยชน์กับแค่คนคนเดียวกูไปทำประโยชน์กับคนมากมายดีกว่ามีประโยชน์กว่าเยอะ เพราะฉะนั้นตาหลังก็ไม่ต้องมีใครมาขอกูนะกูไม่ให้กูพูดตรงนี้เลยกูไม่ให้ใครทั้งนั้น กูจะให้กับแต่คนที่มีประโยชน์เท่านั้นไม่มีประโยชน์กูไม่ให้ อาจารย์ปิดบ้านค่ะกูปิดไม่ใช่ไม่ปิด กูปิดกูติดป้ายหน้าบ้านด้วย ก็มา อาจารย์เปิดมูลนิธิเวลาอาจารย์ไปบวชจะมีใครดูแลต่อไหมก็ไม่มีนะก็จบไปก็แค่นั้นเอง คนเขาทำบุญเพราะกูถ้าไม่ใช่กูเขาก็ไม่ทำ ใครก็ทำต่อกูไม่ได้กูบอกเลย หมดจากกูไปก็ไม่มีแล้ว ยากที่จะมี ยากไปมีอีกทีนึงนู่นแหละอีกนาน ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่ กูไม่ได้หยิ่งพยองจองขนนะ แต่มันไม่มีใครกล้าออกมาทำอะไรอย่างกูหรอกมันกล้ามันไม่กล้าหรอก ใครมันจะมากล้าโดนแอนตี้โดนด่าทอต่อว่าโดนรังเกียจเดียดฉันโดนคนด่าโดนคนใส่ร้ายป้ายสีด้วยคำไม่จริงใครจะกล้ากูถามแค่เนี้ย ป้าอยากให้อาจารย์จัดรูปแบบนั่งให้เป็นแบบห้อยขาได้เพราะป้าเป็นห่วงเรื่องหัวเข่าจ้ะขอบคุณมากเลยจ้ะแต่มันทำไม่ได้เดี๋ยวอาจารย์ไปบวชจะก็ต้องนั่งแบบนี้มันต้องฝึกนั่ง เราต้องนั่งให้เกิดความเคยชิน มียันคนขอให้อาจารย์สร้างบ้านให้นะมึงดูเอาแล้วกัน มึงดูความหน้าด้านคนอ่ะ มัน ง่ายไปหรือเปล่าว่าจู่ๆมาขอให้กูสร้างบ้านให้ มึงว่าตลกป่ะ อ้างสารพัดว่าจน ไม่มีงานทำแต่กูเห็นเดินปลอ เลยบอกทำงานไม่ ไหว จะให้กูสร้างบ้านให้ มึงว่าตรงมึงว่าตลกไปล่ะ ติดตามเท่าไหร่สามล้านสองจ้า เดี๋ยวนี้เหมือนกำลังมันถอยลงไปเยอะ เมื่อวานทัณฑสถานหญิงชลบุรี ขายของหมดเกลี้ยงยอดขายแสนกว่าบาทค่ะขอบคุณมากๆนะคะโอ้สาธุอนุโมทนานะอนุโมทนาด้วย อาจารย์เห็นคลิปพระทำพิธีสาปแช่งเหมือนที่ฮ่องกงที่เอารองเท้า ไปตบตุ๊กแกหรือยังยังอ่ะคลิปอะไรอีกอ่ะ ผมอยากทราบ มีคนบอกว่าห้าม <coughs>